กัดแล้ว
กัดแล้วกัดแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับตัวนี้
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เรียบร้อย เปลี่ยนใจมากินด้วยความหิว กัดไม่โดน ยังไงพงนี้สนใจเปล่า
โอ้โหเรียบร้อยครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้ก็เช้าตู่เลยนะครับพอดีนัดอาจารย์บีนะครับนี่อาจารย์บีเป็นคนถือกล้องให้นะครับนี่
โย่ซับ
พอดีมีความเสี้ยนนะครับจากคลิปก่อนที่ผมไปตกอ่างทองนะครับรู้สึกว่ายังอยากตกปลาช่อนข้างทางอยู่นะครับก็เลยชวนอาจารย์บีไปตะลุยหมายนะครับเพชรบุรีนะครับพอดีนะครับเห็นฝนเพิ่งตกเมื่อวานนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยปลาช่อนมันน่าจะแจ่มนะปลาช่อนมันน่าจะกัดดีก็เลยชวนอาจารย์บีไปนะครับซึ่งเพชรบุรีเป็นหมายที่ผมเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อตอนที่ประมาณสักปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งไปนะช่วงนั้นก็คือน้ำนะครับเต็มนาหมดเลยนะครับไม่สามารถจะตกปลาช่อนได้เลยนะฮะปลามันก็จะกระจายหมดเลยคิดว่าถ้าไปช่วงนี้ผมคิดว่าน้ำมันน่าจะลงแล้วแหละนาก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับน่าจะมีร่องน้ำอะไรให้เราได้ตกเจ้าปลาช่อนกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม ไล่นี้เลย เงียบกิ๊บ ไปแล้วพี่ โชว์
โดนก่อนเลยครับ
นะ
ปลาดีปลาดี
ปลานาแท้ๆ
สวยงามครับไซส์สวย
ร้อยแล้วครับปลาช่อนนะครับไซส์สวยเลย ประมาณสัก3 ขีดได้นะครับตีจากหมายข้างทางที่แบบว่า เห็นสวยแล้วก็เลยแวะนะครับตกดูแล้วก็เนี่ยแหละครับอย่างที่เห็นเลยครับแป๊บเดียวได้ตัวได้เรื่อง ถ้ามันจะมีให้ลุ้นมันจะมีตรง
เวิร์กเงี้ยมีไหม
เฮ้ยเนี่ยน่าลุ้นอยู่ มึงยาวเปล่าหรือมึงยาวข้างหน้า
เอาหน้าไหนอ่ะ
เอาตรงนี้หรือเอาตรงนี้ให้มึงเลือก
ตรงไหนว่ากูน่าจะได้ตัว
มึงไปตีล้อตลิ่งนี่ปะ เนี่ยมันน่าจะถ้ามันมีอาจจะมีอยู่แถวแถวผักบุ้งอ่ะ ตีชิดฝั่งซ้ายให้มันเบียดนี่มาเลยอ่ะเบียดคันปูนอ่ะ เฮ้ยส่งดีๆส่งดีๆ ส่งดีๆ ไม่บอกอะไรให้ตีเบียดคันปูน
สำเร็จว่าจาน
ก็ต้องอย่างนี้แหละโอ้
ไม่ได้จับบุ๋งกระโดดวัดเลยอ่ะ ทำเลย ย่า โอ้โหโชว์หน่อย
มึงต้องตีเบียดคันปูนมึงอย่าไปตีตรงกลาง ไปตีแบบกลางน้ำปลามันอยู่นะมันก็ตกใจหมด
ไม่เนียนฮะ
เออมันไม่เนียนแล้วก็อย่าง action อย่ากอตรงๆมึงต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มัน action แบบแปลกๆอ่ะแม่งแดก ตีแล้วล้อตลิ่งไว้ก่อน ตีให้มันเลียดตลิ่งไว้อะ
เรียกตลิ่งนี้เลยเหรอ
เออ เนี่ยมันก็ตีเก็บไปติดตามรอยอะ
ยังไง
รอยหน้ามันก็เน้นไปทีละรอยอะ มันก็ตีเบิ้ลหน้ากูไปห่างสักเมตรหนึ่งอะแนวเดียวกันอะ ฮะ พอเสร็จแล้วกูก็ไปตีนำหน้ามาอีกหนึ่งรอย มันก็จะเป็นการตีแบบที่
ละเอียด
ละเอียดมาก ถ้าไหนหน้าใสก็ตีย้ำๆไปหน่อย พวกปลาช่อนจะชอบอยู่แบบเกาะกับพวกลูกปลา
อ๋อเวลามีลูกปลากินอ่ะ
มันจะตามพวกกลุ่มลูกปลาไป อาจจะเจอ size boss จากนี้ก็ได้ ขึ้นมานี่โลกว่านี่งงเลยเนี่ย นั่นไงบีบอกแล้วมันอยู่เกาะกับพวกลูกปลาหมอ หายไปแล้ววะ
เฮ้ยโอ้โห ใช่ไหม
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้ใหญ่เลยนะ
ใหญ่เลยใหญ่เลย เรียบร้อยจานบี
จัดแล้วเหรอ
โอ้โหไม่อยู่
ตัวเดิมเลยเนี่ย
ไม่น่าใช่อ่ะมันเล็กกว่าเมื่อกี้กว่า
กัดแล้ว
กัดแล้วกัดแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยครับตัวนี้ โอ้โห
อุ้ย เฮ้ย เฮียเฮ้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 ยโอ้โห
โอ้โห อดแดกครับ <laughs> ไซโล
โอ้โห
คว้าแล้วไม่ได้ครับ
โคตรใหญ่อะ
ไซโลแน่นอนตัวนี้
พลาดแบบว่าไม่น่าให้อภัยนะครับพลาดที่ผมเองทำไมผมคว้าไม่ทันนะฮะเสียแรงนะฮะอุตส่าห์ลงไปจับกบนะฮะไม่ได้ตัวนะครับอย่างว่านะครับมันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเราจะต้องหาไซส์โลให้ได้นะครับ ตอนนี้นะครับลุยมาเรื่อยๆนะครับเจอหมายสวยนะครับไม่รู้หมายวิ่งหรือเปล่าแต่ดูแล้วรกร้างนะฮะคือมันคงมีเจ้าของแต่ผมคิดว่าปลานี้น่าจะตกได้นะครับ
จ่อยครับจ่อย
เงียบ ไม่มีอะไรขยับเลยเหรอ
นี่
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ ไปหางหน้าต่อ นี่เรียบร้อยกัดแล้วอ่ะ นี่เรียบร้อยกัดแล้วอ่ะ นี่ไงกัดเลย ชัว หยอดไปเรียบร้อยเฮ้ยกระสงว่ะครึ่งโลได้อยู่
หยอดกันใกล้ๆนี่เลยเหรอ
นี่หยอดริมตลิ่งเลยเรียบร้อยนะครับ
โปก็คือโปครับยังไงมันก็นำกูอยู่ดีครับ
ตกง่ายหย่อนไปก็กินเลยจริงๆ
ดอก
โหเฮ้ยแต่ว่าตัวแม่งอ้วนอ่ะ กระสงนี้แบบตัวอ้วนมากหย่อนไปนะครับ ทิ้งไปกระตุกสองทีกัดเลย
โคตรขิง
เรียบร้อยกัดฟ้าลั่นเจิร์กเบทนะครับ
ของเขาแน่นอนสีนี้ธรรมชาติใช่ไหม
สีธรรมชาติแล้วก็
ชุดหมาน
ชุดเดิมครับชุดหมานะครับรีเบเลียนกับอัลฟานะฮะไซดีไซดี
นำไปแล้วครับ 2-1
นับหลุดด้วยปะเนี่ยตาหลุดนับปะ
ไม่นับไม่นับไม่นับ
ไม่นับเหรอ
ไม่นับ
บีไปแล้ว โอ้โหหลุด โคตรใหญ่เลยอะ
ไอ้เดียวโดนเลยเหรอ
ใช่ตีไปปุ๊บใช่ป่ะเจอแล้วแม่งดูดปึ๊กเสร็จแล้วแม่งลงไปคุดดินเว้ย โหเสียดายเลยนะครับช่อนคุดดินนะครับ ขาใจตัวนี้นะฮะผมขอลองย้ำสักทีนะเผื่อเปลี่ยนใจมากินด้วยความหิวนะฮะ เรียบร้อย เปลี่ยนใจมากินด้วยความหิว กัดไม่โดน โอ้กัดไม่โดนนะฮะ นี่ไงเรียบร้อย ได้ดิ มันมีอาการตอนแรกแม่งกัดเว้ยแม่งไม่อยู่ปุกไปแล้วไม่อยู่
ตัวแหนเลยเหรอ
กัดทะลุจอกใหญ่เลย พยายามตีอยู่พักใหญ่เลยนะครับกัดทีแรกไม่อยู่นะผมก็ยังตีซ้ำๆไปเรื่อยครับจนปลามันเริ่มแบบจับจังหวะของเหยื่อได้แล้วว่าเหยื่อมันวิ่งยังไงนะฮะดอกสุดท้ายที่โดนนี่มันตามมากัดตรงริมกอจอกเลยนะฮะไซส์ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ อันนี้ปลารวมนะครับตอนนี้ก็4ตัวแล้วนะฮะ นี่เราเดินกันเข้ามานี่จะหมายโคตรสวยเลยนะฮะ แหน่ทั้งคลองเลยว่ะโคตรสวยเลยข้างในอ่ะ
มันจุ่มลงไปที่น้ำแล้วมันก็กัดโป๊ะเลย แต่มันไม่โดน หนีไปแล้วตัวหนึ่ง ติด
ยังไงพงนี้สนใจเปล่า
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับ อยู่ไหม ไม่น่าอยู่
อยู่ดิโอ้โหเข้ากิ่งอ้อมเข้ากิ่งไป
จังหวะแม่งหมกอยู่ในนั้นอ่ะ
เททุกเสร็จมันไปติดกิ่งใหญ่อะ
โอเคอยู่อ่ะครึ่งโล
เราต้องหาหมายอย่างนี้เว้ยหย่อนเข้าไปแล้วกัดปุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองล้วงปลาข้างในดูนะครับน่าลุ้นมากเลยนะฮะ ต้องตีผ่าดงกล้วยไปนะครับมีใบกล้วยมาขวาง ทำให้การตียากขึ้นนิดนึงนะฮะ เรียบร้อยเข้าเรียม โอ้โห โอ้โห โอเคมา ลองดูอีกทีนะฮะ ต้องตีเหมือนเดิมนะครับตีให้ผ่าดงกล้วยนะครับเพื่อให้เหยื่อไปตกตรงกาบมะพร้าวนะฮะจุดที่กัดคือตรงนั้นเลยนะฮะ สวยนี่สวยเลย ดอกนี้แหละลุ้นไหม มาขออีกทีเมื่อกี้ปลาตามนะฮะแต่ตามกลับไม่ทันเหยื่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ กัดแล้วอยู่ไหม โอ้โห มุดมะพร้าว โห เฮ้ย มุดล่องมะพร้าวนะฮะ เฮ้ย พลาดนะครับการตกปลาหมายอย่างนี้นี่ก็ บอกเลยนะฮะอุปสรรคนี่ธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ หมายวิ่งหมายวิ่ง มันจะมีคนมาตกยังวะ
ทางเดินมันเปิดใช่ไหม
สุดยอดหมาย ไม่มีปลา ได้อย่างไร
อ๋อมีคนตีตุ้ม
ใช่เหรอ ไหน ไหนวะ
นี่ไงเส้นเนี่ย
ใช่จริงๆด้วย
นี่ไงเส้นนี่ไง
ปัดโถถึงว่าหมายก็สวยไม่รวยได้ไง
จบแล้ว
ไป
ย้อนกลับบ้าน
เฮ้ย เรียบร้อยกัดแล้วกัดแล้ว เรียบร้อยครับผม ไซส์นะครับ เล็กเลยนะฮะ ไซส์เล็กนะครับกัด jerkbait นะครับตามมาหลายทีแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วครับผม
วันนี้ก็เย็นมากโคตรเย็นนะครับ เวลาก็นี่แหละครับ6 โมงประเด็นคือจานเมื่อไหร่จานจะกลับครับจาน
เดี๋ยว
หลายเดี่ยวมากแล้วนะครับ
กำลังขยี้อยู่
นี่อะไรจานซักผ้าไง
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันจะกัดหลายทีแล้วเนี่ยกัดไม่อยู่เนี่ย หุยกัดเห็นไหมเปล่า ขออีกไม้ได้ไหม
แถมให้แถมสุดท้าย สุดท้ายครับดูดิครับว่าจะโอนวันหรือเปล่า โดนมาโคตรหล่อ
โอ้โห
สรุปว่าจบแล้วครับ คลิปนี้
ไปเข็ดฟันเลย โอเคครับนี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับอาจารย์บีนี่ตามแล้วนะฮะสงสัยเมียเร่งให้กลับนะฮะยังไงผมก็ทิ้งท้ายไว้ที่นี่แล้วกันนะครับกับหมายเพชรบุรีนะฮะคิดว่าต้องกลับมาแก้มือนะครับหมายสวยๆเยอะนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ติดตามคลิปใหม่เร็วๆนี้ครับผมแล้วก็อาจารย์บีนะครับเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
A few moments later.
โทษนะ โอ้โหไซโค้งขึ้นมากัดเลย
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ตรงไหนวะ
ตรงปลายหญ้าเลย ปลายหญ้าที่เป็นเวิ้งเส้นๆน่ะ นั่นแหละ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 
โอ้ยเบี้ยวไปไหนวะ
เบี้ยวไปหน่อย กัดแล้วนี่
ไม่โดน กัดไม่โดน เอาดิหวยแม่งออกที่ใครวะ
ฮะ
ดูที่หวยมันจะออกที่ใครวะ โอ้ยเบี้ยวอ่ะ เรียบร้อยอ่ะบี
แต่ละ
เรียบร้อยครับผม หวยมันต้องออกที่ผม
ใช่ โคตรฟิวอ่ะ
<laughs> นี่นะครับหลังจากที่ผมปิดกล้องมาแล้วเมื่อกี้นะครับผมก็บิ้วให้บีว่าปลามันมีแต่ต้องตีไงต้องตีไงเนี่ยเห็นไหมฮะผลจากการตื้อนะครับเรียบร้อยเลยครับผมปลาช่อนนะครับไซส์กำลังทำเค็มนะฮะเดี๋ยวจัดให้อาจารย์บีไปทำเค็มหน่อยนะครับ
ดื้อไง ดื้อ